เห็นบอกนะ ต้องถากออก อืม ถากหนาออกเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยป้าเถอะขาพี่ลึกนะ เดี๋ยวพอจังดึงไปจะขึ้นเท่านางเนาะ
จ้า
เอาสรุปผลงานเด้อจ้ะพี่น้องแต่ถ้าดอกใหญ่ๆเนาะน้องเชี่ยว สุดยอดจ้ะพี่น้องอย่างน้อยบ่ต่ำสี่โลห้าโล
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าสักคนสักคนจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้อง เขาสวนตัดปาล์มคือเก่าจ้ะเนี่ยเจอของดีๆพี่น้องจ้าเห็นแต่ไอพี่น้องทางช่องอื่นเนาะเพิ่นลงเนาะ เห็นบ่ดอกตะมุตะมิเลย
อืมจ้า
เป็นเห็ดโคนถอดเด้อจ้าพี่น้องพี่ อืม แต่จักสิถอดได้หรือถอดบ่ได้นะนางเนาะเนี่ย
จ้า
เห็นไหมเนี่ย
เห็นอยู่จ้ะ
หลายอยู่แล้วจ้ะพี่น้องผมมุมพวกก็ยังบ่ทันลื้ออยู่ เนี่ย วันนี้วันที่สิบเจ็ดเด้อจ้ะถ้าลงคลิปบ่ทันก็น่าจะเป็นมื้ออื่นนะจ้ะพี่น้อง
วันที่
เพราะว่าตัดปาล์มเนาะนางเนาะ
จ้า
มาเอาลองเบิ่งจักดอกก่อนให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน อุ้ย ว้ายขายาวมากเลยเห็ดโคนหลวงทอดพี่น้องจ๋า อืม เห็นปะ อาจจะช้าสักหน่อยได้จะโอ้ยขาอวบมากเลย ฝั่งนี้ก็แม่นมากเลยจ้ะพี่น้อง ท่อแต่ดอกพันน้อยๆนะแม่นี่นี่นี่จะรุ่นนี่แหละ เอาไว้ก็บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้แม่นหมดเลยผมผมผม ผม ออกลายอยู่ได้อจ้ะท่อแต่ ดอกน้อยเอาไว้กับเพิ่นสิเอาเพิ่นสิขโมยก่อน มุมนี้เปิดหน้าเลยได้อจ้ะพี่น้อง เปิดหน้าดินออกแล้ว ข้าวมันสั้นก็บ่เห็นจ้ะเพราะว่าดอกน้อยแล้วจ้ะเนาะ อู้ขายาวขนาดเลยอุ้ยรุดตัวนี้ ปวกกินเนาะน้อง
จ้า
อุ้ย ปวกมากเลย อืมปวกกินนี่ดีนี่ เอา อืม โอ้ยขาดสำน้องเอ้ย อ้าวขาดอีกเลย โอ้ยปวกกินน่ะเนาะ
จ้ะ
ปวกกินอีกแล้วข้างล่างนะ ปวกอยากกินน่ะดิ กินไม่ได้ก็ได้ เด้อ บอกอยากกิน ไงได้แค่นี้แหละ ว้าวน้องเชี่ยวพอนะ โคตรแล้วพอเห็นปะ
เห็นจ้า
ยาวขนาดเลยพอ เห็ดโคนหลวงถอดจ้าพี่น้องมามา โอ้ยขาอวบขนาดเลยพอนะ งามงามงาม อุ้ย หัวรุดหัวรุดเดี๋ยว ขาขาโอ้ยบ่ได้บ่ได้ตัวนี้ มาพี่ โอ้ยขา งามขนาดเลย โอ้ยไม่ขึ้นน้อง ว้าย อวบขนาดเลย แม่ดิ อ่า น้องพุ่นน่ะ งามขนาด เห็นบอกนะ ต้องถากออก อืม ถากหนาออกเลยเดี๋ยวพี่น้อง พุ่นน่ะโอ้ย อุ้ย เสียดายจังอุ้ยสองดอกเลย โอ้ โอ้ แมงกินอะไร อือหือ เอ้ย ขนาดเปิดปานนี้ยังงานอยู่ขาเพิ่นอ้วมแห้งแล้วนางเนาะ
จ้า
โอ้ยขา นี่จ้ะ โอ้ยอวบขาขนาดเลยตัวนี้ดิอันนี้โผล่พิษได้จ้ะพี่น้อง อือหือ โอ้ยฝนอ่ะ ตัวนี้ดิ อืมเดี๋ยวนะ โอ้ยจะพอจังบอกจะขึ้นเนาะนางเนาะพุ่นนะ เอาเบิ่งผลงานเขาก่อนน้องยังไม่ทัน
ยาวมาก
เอ๊ะ
จ้า
คน ได้ตั้งหลายเลยเด้อจ้ะพี่น้องเลย ไปยังมีอีก
ขึ้นอยู่ขึ้นบ่ขึ้น โอ้ยป้าเถอะขาพี่ลึกนะ จะพอจังดึงไปจะขึ้นเท่านางเนาะ
จ้า
ป้าเถอะ คลายศอกเลยความยาว ลึกพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ มาทางพี่ลูก โอ้ยขาดเลย อือหือปุ่นนะยังหมดลากเด้อจ้ะพี่น้องตัวนี้ดิ โอ้ยกั้นหายใจนำ ปวกกิน ปุ่นนะขาความยาว ขายาวขนาดเลยตัวนี้เด้ ขาดแล้วน้องเอ้ย อ่ะไป
จ้า
โอ้ย อ้าว โอ้ยขาดอีกแล้ว นี่เด้ น้องเขียวเอ้ย ต้องลุยกองทาง ป้า ขาอวบมากพี่น้องจ้าคนห่างพลึกปน
โอ้
โอ้ยลูกก็ได้อ่ะ อืมนะอวบคักขนาดนั้นเลย
จ้า
ป้าเถอะห่างอวบแต่แท้ปนขา ยังไปถึงลากเด้อจ้ะพี่น้อง แค่ถากหนาวถ้าประถากป้านนี่ก็บ่ได้ อันนี้เห็นบ่กรอบสุดยอดกรอบพอจะเป็นขาโป่ง อืมโทษ ปานไม่ตะเขียบนั่นนะ
ไม่ตะเขียบ
อืมเห็นไหม โอ้นะ
โอ้
อวบขนาดเลย อืม
ว้าว
เอาเอา
จ้า
เอานะโอ้ยได้ตั้งหลายเลยพี่น้อง ถ้าดอกใหญ่สิขนาดใดเนาะน้องเที่ยวเนาะยังทันมัดดิเนี่ย
ยังบ่หมดเด้อจ้า
ยังตั้งหลายจ้ะพี่น้อง อันที่แบบนี้ก็แม่นมัดเลยหัวนี่นะเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่น้อง
มันดอกเล็กๆจ้ะ
แต่ดอกเป็นน้อยเนาะถ้าเอาไว้ก็บ่ได้แม่นมัดเลยผมเบิ่งไปนี่แห้งขาวแห้งงามผม นะพี่น้องอาจจะบ่ โอ้ย คืออยู่ถอดออกไปเนี่ยหาคืออยู่ไปเนี่ยอันนี้โอ้ยยะ งามเลยเนาะ
จ้า
ต่อ ต่อจ้ะพี่น้องโอ้ย ว้ายแบบนี้แล้วมันจะบออกนะนางเนาะแบบนี้เพิ่นจะบออกค่ะนะ อืมคืออยู่แบบอ้าวตัวนี้แม่บ่เห็นเลยเนี่ย
อืม
นี่ยังบ่คดอยู่ ขึ้นไหม โอ้ย อืม เป็นบางดอกโอ้ย เห็นแหละ เมื่อยนำไม่ใช่ดอก อืมได้ทุกดอกพี่น้องตัวนี้เด้ ป้าเถอะ พูนะ จะพอมันจะบอกง่ายแล้วพูนะความงามนะนางเนาะ
โอ้โห
อือ พูนะป้าเถอะ ขาแต่เป็นขายาวจะแท้ อือหือ พูนะเห็นอยู่ปะเนาะ
เห็นอยู่จ้า
พูนะ โอ้ยเมื่อยนำ อ้าว เบิ่งได้หลายบ่ได้หลายพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ดอกใหญ่บ่ได้ว่าเลยเลยสับนี่ค่ะ โอ้ย โอ้ยค่ะ ตัวนี้ดิ โอ้ยขายาวนะพี่น้องจ๋าคนนะ โอ้ยฮอตหักแล้วตัวนี้ ป้าถู บ่คือกันเนาะนางมีขาสั้นกับขายาวด้วยจ้ะพี่น้องอยู่ด้วยกันเนี่ย โอ้ยได้ทำนี้เอ้าพี่ก่อน เอานะ โอ้ย โอ้ยพอพอน้องพอ โอ้ยกรอบขนาดเลย เฮ้ย ได้แค่นี้แหละ โอ้ย การหายใจนำได้เลย อืม อืม ปุ่นนะเบิ่งโน่นเนี่ยได้หลายเบิ่ง ได้หลายเลยหน่อยเบิ่งโน่นน้องเชี่ยว
อ๋อ
ตัวนี้สั่นเลยมาพี่ลูก ขาสั่น อ่าโอเคตัวนี้ละงามกันหมดไป อืมขาดทำไมตัวนี้ดังกรุกเนาะ เนี่ย โอ้ยขายาวขยอนจะบ่ขึ้นแล้วนางเนาะ
จ้า
อืม ปาทุ โอ้ย ออกเลย ผลไม่ได้ออกง่ายเลยค่ะน้องเที่ยวเห็นบ่ นี่เห็นไหมลูก
จ้า
โอ้ยน้องเห็นอยู่บ่เห็นยังอยู่บ่ นี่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 เห็นไหมตอนลือบ่เห็นนี่นี่
อุ้ย
เห็นบ่นะ เห็นไหมนะฮะ ฮะ ฮะขาดซับ อือน้องเอ้ย คุณขาอ้วกนะ ขึ้นไหมนี่ตัวนี้ ไปตาบ่ขึ้นเท่าไหร่ เด้อ อะดิเห็นบ่หักเลย ขาอ้วกมากเลย อ้วกแล้วก็ อืม
พอจะออกง่ายก็ง่าย
อืมต้องถากออกมาเนี่ย จากสิออกบ่ออกได้แต่ว่าถากก็ได้ เบิ่งขายังตั้งยาวจ้ะพี่น้องบ่ต้องย่านถึงร่างปวกเลยจ้ะ อืม อืมเคี้ยวปามก็เคี้ยวปามบึบบัมบึบบัมอย่าเผาให้เด้อโอ้ยขาดซ้ำตัวนี้ ขาอ้วกเนี่ย มาดิเห็นบ่ตึกโต ง่ายก็ง่ายเห็นเนี้ย อือหืออวบบักคักพี่น้องจ้าคุณนะ
ว้าว
โอ้ยจะพอก็จะไปจะออกเมื่อได อืม ตัวนี้ลูก อืม อ่ะงามๆจ้ะ นี่ เอาสรุปผลงานเด้อจ้ะพี่น้องแต่ถ้าดอกใหญ่ๆเนาะน้องเชี่ยว สุดยอดจ้ะพี่น้องอย่างน้อยบ่ต่ำสี่โลห้าโลจ้ะเพราะว่าเพิ่นดอกใหญ่อยู่แล้วเฮ็ดคนหลวงเนาะนางเนาะแต่ดอกรุ่นนี้ก็เอาไว้บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง
จ้า
เพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นก็ต้องเอาเนาะน้องเชี่ยวเนาะ
จ้ะ
ไป จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สนิทจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กับ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมกับสาวลุงเลยนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้าที่เข้ามารับชม ที่ยังบ่ทิมบ่ปะบ่าวต้อมกับสาวลุงนะจ้าเนาะไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องฝากไปเฮ็ดงานจ้า
สวัสดีจ้า
หมานๆคือเก่าจ้าพุ่นนะ